เอาไปทอดจะมาไปทอดกินนะนี่นะอคอดอืมอ๋เจอ โอ้แม่ปลางามงามงาม,มีไข่มมันมาใหม่ปลาใหม่มันแสบ,นมมมบมันมีไข่เสียหามือกับมมีไข่แล้วมันมาไข่มนดูปะปะ

Okay. Hmm. Yeah, like -hmm> okay. papa. Ready. Honey papa. papa. Look. Never mind. look, look at her papa. Listen. Listen, honey, get the fish, go, honey. Look. Look. Put in the bucket. Oh. So oh. Woohoo, look, look, get the fish. See, the get the fish. They're so happy, honey. <laughs> Eat it, eat it. Eat it. ข้นกิน้ากินนะ้กินเอพ่นเลยกมาไม่เากนมานี่เข้าเข้ามาเข้าเข้ามาแกปลาไปเาโอ้ยงนี่อะไ่บิงบง Help, oh, help, oh, come on, help, oh, come on. Baby! nghe mấy không? Baby! Biết Baby! này Baby! Baby! Baby!

กดุพกเกจอะไร่างเี้ยฮะเดโมอเลยไมใช่เยอะว่เนี่ยโอ้โหเานะเียไปไปไปกรให้ ไม่ส yeah, yeah. okay. ั่นเขาไม่สั่นเขาย่าดากเลยอย่าย่าอ๋อมันแหลนออกขึ้นนะมันแหลนออกขึ้นมันสวิงเขาน่อยนะ

คนเก็บมันรลอนเราจะชื่อเฮ็ดแนตลงตรงเอง ไปแล้วค่ะโอ้กูจับตัวจับไม่สนิทป่ะสาโอเคน้ล้วแล้้องตายแล้้องตายฮะแล้วเสร็จตายเต็มปุ๋แล้ว

ข้าวนำที่เลยพาะว่ะเาเพื่อนะะใส่คู่นี่พวกเรพอกล่ะได้น้ำพื้นแล้วดิอ๋อเอามาเอามาดมมองยบกัน ไม่นนก็เยียบโอ้ก็ยกขึ้นมาก่อนเนาะไม่นก็ยัดน้ำมาแล้วเนี่ยน้ำน้ำตีกับบร้อนดีงามหลัง

Rambutan Rambutan ales เซ่อไโอเคพริกวัน okay, นี okay. ้ okay, okay. ิกพิก okay. วันนี okay. ้เมเมโอเคเซ็ตเซ็ตติะเซ็ตติดมันมีไข่ตรงมีไข่ยาตะวันยายาเกิดอ้าวไม่ส้นใช่ไหมผสมไม่ไข่ยาแล้วแก่แ่หันนแค่ดูอ๋เอ็กเม็ดอะไรอันไหนซิอ๋อโอเคแค่หันในแค่เอ็กกินเมดกินเม็ดก่นแค่หันกินเมื่อไร